สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่อง NaiQueue ครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับมาเก็บ Entity กันนะครับ แล้วก็ฉากจบอีกด้วยนะครับผมสำหรับเกมคืนหลอนซ่อนทาง Night Drive เวอร์ชัน1.4 นะครับ เพิ่ม แผนที่อุตรดิตถ์-แพร่เข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดู Entity ของเขาแล้วก็ฉากจบของเขากันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง นี่มาเลยครับ นี่ครับ นี่คือ Entity ที่เก็บมาครบหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดของเกม Night Drive ครับ กับฉากจบอีก 5 แบบนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างครับผม
เข้าไปในอุโมงค์เก่าๆตอนกลางคืนไหมครับ มีความเชื่อเก่าแก่หลายแห่งบอกว่า อุโมงค์เนี่ยไม่ใช่แค่เส้นทางสำหรับมนุษย์
มีคนนอนอยู่นะครับต้องบอกว่ามองไม่เห็นนะถ้าไม่ดูอ่ะ
แต่มันคือทางผ่านของวิญญาณ โดยเฉพาะอุโมงค์ที่เคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่เนี่ยอย่างอุโมงค์รถไฟที่พังถล่มหรือ
ชายชุดแดงนอนอยู่นะครับผมนี่
ถนนใต้ดินที่เคยมีผู้เสียชีวิตกันมากมายเนี่ยเขาว่ากันว่า
ชายชุดแดงนอนอยู่ ต้องบอกว่าถ้าไม่มองไม่เห็นจริงๆนะเมื่อกี้
พลังงานแห่งความหวาดกลัวและความตาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตามหลักเขาต้องปิดไฟนะครับ ให้ป้า Phi Ta Khon ไททันน้องบอกไททันครับผม คือไอ้ต้นๆน่ะเขาไม่น่ามีอะไรนะครับ แต่หลังๆอาจจะวิ่งไล่ โอ้โห เริ่มหลอน แล้วเราไปยังไงอะ ไปยังไงอะขอทางหน่อย ชนได้ไหมอะ โอ้ยไม่ยังไม่หยุดเรามองกระจกหลังก็ไม่ได้ยังตามอยู่ครับผม เฮ้ยระวังอย่าตกอย่าตกยังตามอยู่ ป้ายไม่ต้องดูแล้วตอนนี้ดูนี่อย่างเดียว เหมือนจะไกลนะเหมือนจะไกลแต่ยังไม่ไกลครับผมตามมาอยู่ ไงอะ เฮ้ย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  ถอยกันยาวๆถอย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  ถอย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 เดี๋ยวเลี้ยวเกินเลี้ยวเกินเฮ้ยพี่ เออ โอ้โห เฮ้ยขอโทษขอโทษ
นะครับที่อยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา
ไฟไม่ติด ไฟไม่ติดครับผมไฟดับ
อุโมงค์ที่เก่าแล้วก็รกร้างไม่มีไฟไม่มีป้ายเตือนไม่มีแม้แต่ทางเดินสำหรับคนเลยเนี่ยว่ากันว่า
ไฟดับ เจอแล้วหนึ่งโหลุ้น ไฟดับเห็นไหมไฟไม่ติดโอ้โหพี่คิวเจอแล้ว
มันยังคงเป็นทางผ่านของ รถ
ถอยสิครับรออะไรรอใครตัดลิบบิ้น โอ้โห
และจะเตรียมหัวใจ ให้ควันดังคืน คืนมีแลหัว ลอยซ่อนทางเจอมีไรพอกลางยา ทัก ยิ้วแค่หาสาง
<laughs> โอ้โห โอ้โห พี่เล่นมาอย่างนี้กันเลยอ่ะ พี่เล่นมาอย่างนี้เลยอ่ะครับผม
อาจจะลอกเลียนเสียงคุณและตามคุณกลับไปที่บ้าน
เฮ้ย ไอ้รถมา
ดังนั้น
รถไฟมา
ถ้าวันหนึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องผ่านอุโมงค์เก่าๆคนเดียวเนี่ยจำไว้นะครับว่า
เร่งครับเร่งเร่งเร่ง ดูกระจกหลังได้นะครับผม
อย่าเรียกชื่อเขา
ถ้ารถไฟมาน่าจะบินน่ะน่าจะชนน่ะ
แล้วอย่าตอบรับเสียงที่เรียกชื่อคุณ เพราะมันอาจจะไม่ใช่เสียงของคนที่คุณรู้จักเลยก็ได้
ยาวครับยาวยาวอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
อ่ะพอจะหอมปากหอมคอกันบ้างนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า
เลี้ยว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 
เรื่องที่สองนะครับผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายคนหนึ่งสมมุติว่าเขาชื่อคุณเอละกัน
จอดดูรถไฟหน่อย
คุณเอเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพอุโมงค์มาก ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ถนนร้างอุโมงค์รถไฟเก่าหรือแม้แต่อุโมงค์ใต้ดินที่ไม่มีใครกล้าเข้า
รถไฟ รถไฟสวยนะ เฮ้ย
ไปหนาวเป็น
KraHang ป่ะ
ทางไป
บินผ่านหน้าเราไปใช่ไหม
มองก่อนว่าเน็ต ไม่หันทาง
พี่คิวว่าใช่เมื่อกี้พี่คิวเห็น
เป็นไปได้
นี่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 เห็นไหมบินไปบินมาบินมาบินไป
ขอบคุณเจ้าพา
น้องบอกว่าถอดหูฟังนี่ไง <laughs> โอเคครับ เนี่ยเมื่อกี้พี่คิวเห็นเขาอยู่บน น้องบอกแว่นหายค่ะนี่โอเคขอบคุณครับแว่น
ตรงหน้าใคร
โอเคเนาะ
และคืออยู่คือ
ไฟที่พังถล่มหรือ
มีมาอีกแล้วตัวอะไรอะขี่ม้า
ถนนใต้ดินที่เคยมีผู้เสียชีวิตกันมากมายเนี่ยเขาว่ากันว่า
โอ้โหขี่ม้าชน โอ้โห
พลังงานแห่งความหวาดกลัวและความตายเนี่ยก็จะยังคงสิงสถิตอยู่ที่นั่น
ขอยืนดูเนี่ยอยากรู้ตัวอะไร โอ้โห
กักขังเสียงร้องเสียงความเจ็บปวดความทรมานไว้ให้มากกว่านั้น
มันคืออะไรเนี่ย มันคือม้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม
มีคนเคยเล่าให้ฟังไม่ต้องฟังคำเตือนของใครทั้งสิ้น
มาจากข้างหลังครับ ไปต่อ ถ้ามาจากข้างหน้าอาจจะถอย
ทันทีที่ก้าวเข้าไปเขารู้สึกถึงความเย็นเยือกที่มันแปลกประหลาดมาก
โอ้ยชนใหญ่แล้วครับ ชนใหญ่แล้ว ชนใหญ่เลย
ทั้งที่เป็นเวลากลางวันแล้วนะ
ชนไม่คิด
ภายในอุโมงค์
ถ้าคิดคงไม่ชน
มืดสนิทจนแทบมองไม่เห็นปลายทางของอีกฝั่งหนึ่ง
โอ้ย
เขาจึงค่อยๆเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆพร้อมกับยกกล้องขึ้นถ่าย
โอ้ย โอ้ยบางทีมันก็แบบหน้าสั่นนะครับ
แชะ แชะ
ไม่ได้จำข้อความนะครับเราอะ
พอเหลือบมองกระจกหลังเนี่ยเขาก็เห็นว่า
เฮ้ย
เป็นเงาคนหนึ่ง
เอาอีกแล้วอีกคนขับรถ
ยืนอยู่ที่เบาะหลัง
แล้วยังไงอะ
แต่ทว่า
ข้างหน้าไม่กลัวกลัว
เขามาแค่คนเดียว
ขอชนจากข้างหลังนี่แหละ
เขาเร่งเครื่องเต็มที่เลยจนหลุดพ้นออก
เดี๋ยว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  โน่นครับ Dancing Man เจอแล้วโอ้โห เต้นสักทีสินะ นี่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  เต้นอยู่ตรงหน้าอุโมงค์นี่ครับตรงบน ดูดิถ้าเต้นสวยไหมซูมไม่ได้นะ ถ้าซูมได้ซูมไปแล้วนะครับขอโทษ <laughs> ได้แค่นี้แหละ
หนึ่งนะครับ
เจอข้างนอกเสร็จเดี๋ยวอาจจะมาเจอข้างในนะครับนี่เรามาดูหน้าเขาหน่อย
รวมความเชื่อเกี่ยวกับอุโมงค์ คุณเคยเดินเข้าไปในอุโมงค์เก่าๆตอนกลางคืนไหมครับ
อุ้ย
มีความเชื่อเก่าแก่หลายแห่งบอกว่า อุโมงค์เนี่ยเขาว่ากันว่า
เขาจะไปถึงไหนดีกว่ามา โอเคครับรอบนี้ผิดปกติแล้วครับผม
พลังงานแห่งความหวาดกลัวและความตายเนี่ย นายเอเนี่ยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับอุโมงค์รถไฟแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา
เฮ้ย โอ้โห นี่มันกระสือลูกโป่งเนี่ยตกใจหมดเลย
ที่ ถ้าตามเวลาเนี่ยมันไม่ควรมีรถไฟขบวนไหนเข้ามาในช่วงเวลานี้นะ
เอา
เขาก็หันหลังกลับไปหวังว่าจะวิ่งออกจากอุโมงค์แต่สิ่งที่เขาเห็นเนี่ย
เอา แล้วไปยังไงอะ ชิดซ้ายก็ไม่ได้ชิดขวาก็ไม่ได้ครับตอนนี้เขาดันเราถอยนะครับผม
มันไม่ใช่ทางลง มีแต่เพียงความมืด
เดี๋ยวถอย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  นี่เราถอยแล้วนะ
ที่หนาแน่นราวกับจะเกิดอุบัติเหตุใหญ่เนี่ยอย่างอุโมงค์รถไฟที่พังถล่มหรือ ถนนใต้ดินที่เคยมีผู้เสียชีวิตกันมากมายเนี่ยเขาว่ากันว่า
เดี๋ยว เดี๋ยว ป้าย ผิดนะครับป้ายตรงนี้ต้องเป็นเหนื่อยไหม
พลังงานแห่งความหวาดกลัวและความตายเนี่ยก็จะยังคงสิงสถิตอยู่ที่นั่น
ใช่ปะ เหนื่อยไหมแล้วตรงนี้เป็นช่างแป้งนะครับฉะนั้นป้ายผิดนะครับผม
กักขังเสียงร้องเสียงความเจ็บปวดความทรมานไว้ให้ไม่ให้ไปไหน
ป้ายผิดนะครับโอเค เรารู้ละป้ายผิดครับป้ายผิด ใช่ใช่ใช่ครับผมโอเค โอเคพี่คิวไปดูย้อนหลังละ ถ้าเป็นปกติตัวละคร ผู้ชายคนนี้จะนั่งฝั่งนี้นะครับ ใช่ไหม ผู้ชายคนนี้จะนั่งฝั่งนี้แล้วก็ ตัวที่อยู่ฝั่งนี้สลับกันโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปดู ของแท้กันอ่ะโอเคครับผมถูกแล้วถูกแล้ว มีตัว อันนี้นั่งอยู่นะครับผิดปกติแล้วครับผมโอเค ผิดปกติแล้วไปต่อ ตำแหน่งถูกเดี๋ยว
ค้านคู่
โอเค
ที่อยู่คนเดียว
<laughs> รอกันยาวๆไปครับงูเนี่ย
สูงยาว
หางทู่ซะด้วยปะ
คืน
โอ้โหยังชนอีก
ปลอ
เอ้ย เอ้ย โอ้โห <laughs> กดเริ่มใหม่ตรงในถ้ำเลย <laughs> โอเคครับลุย เขาไม่ได้วิ่งเร็วนะครับ เมื่อกี้เห็นดูว่าชัดว่าชัดไม่ได้เร็วมาก ถ้าเราไม่ชะลอเขาก็ตามไม่ทันนะครับชะลอบ้างก็ได้เนี่ยถึงแล้ว โอเคหายไปต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ โอเคครับตอนนี้เราเห็นไหมเห็นไหม ตัวสีดำๆครับยืนนั่งอยู่บน ป้ายนะครับโอเคเนี่ยเป็นสิ่งผิดปกติอย่างหนึ่ง อยู่บนช่างแป้งโอเคครับตัวสีดำๆป่ะไปกันต่อครับ นี่ป่ะ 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 น้ำหยดติ๋งติ๋ง <laughs> โอ้โหขอแบบอยู่ใกล้ๆนี่ไง ประเภทแบบตัวหนังสือเปลี่ยนทำไมตรงนี้มันมืดอ่ะ รู้สึกไป เฮ้ย โอ้โห คือแบบชนปุ๊บนั่งด้วยกันเลยเหรอเนี่ย พระหลวงพ่อก็ไม่ช่วยเลยครับผมเขาวิ่งมาชนเรานะ ทางเลยเฮ้ย ตกใจหมด อย่าบอกนะจะเล่นอย่างนี้ทั้งเกมอ่ะ เอ๊ สนใจฉันหน่อยอ่ะสนใจก็ได้อ่ะเดี๋ยวจะได้ชนเบาๆ เฮ้ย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 เกือบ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  เฮ้ยฟัน เดี๋ยวก่อนนะมันต้องทำยังไงถึงเข้าได้อ่ะ ใครข้างหลังครับ ทำยังไงถึงจะเข้าได้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตชนทีนึงก่อนนะ โอ้โห <laughs> คำถามต่อมาจะมีตัวอะไรไล่มาอีกไหมเราห้ามพลาด <laughs> ต้องอีกครั้งใช่ไหม ปึ้ง เฮ้ยเหมือนเดิมเป๊ะเลย <laughs> เอ้ยสบายแล้วเราถอยกันต้องใช้ความเร็ว โอ้ยผ่านผ่าน <laughs> โอ้ยผ่าน เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ตรงนี้ต้องมีสารอะไรปะ น้องบอกอยากฟังพี่พูดค่ะจัดไป
กันมากมายเนี่ยเขาว่ากันว่า
ตรงนี้ต้องมีสารนะครับโอเคไม่มีสารแปลว่าผิดปกติแล้วนะฉะนั้นเรายาวๆไปครับผม
พลังงานแห่งความหวาดกลัวและความตายเนี่ยก็จะยังคงสิงสถิตอยู่ที่นั่น กากยุในรถชัดเจน แต่พอขับเข้าไปเนี่ยเสียงทุกอย่างมันเงียบ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
รับเสียงเรียกชื่อคุณ
มาแล้วนะ
เพราะมันอาจจะไม่ใช่เสียงของคนที่คุณรู้จักเลยก็ได้
มาแล้วนะ มาจะมาตอนไหนไม่รู้ครับระวังพี่คิวขอขับช้าๆด้วย
พอจะหอมปากหอมคอกันบ้างนะครับเรา
เฉีย ขอโทษ โอ้โห แล้ว นั่นสินะคือสิ่งที่เราชนเมื่อกี้ ไม่อยากชนครับขออนุญาตหลบเฮ้ย เอาอีกแล้ว ทุกคนเห็นใช่บอ อย่าบอกนะมามุกเดิม
งดอนสวัสดิ์สันพา
ครับ สวัสดีครับ เรา จะนั่งไม่ว่าครับจ่ายตังค์ด้วย จ่ายตังค์ด้วย
มีแต่เพียงความมืด
มีแต่เป็นความมืด
ที่หนาแน่นราวกับจะกลืนกินเขาทั้งตัว
ตก
และในวินาทีนั้นน่ะเขาก็รู้ตัวว่า
โอ้ย ยังคิดว่าไม่มี
เขาไม่มีทางกลับลงมาได้อีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเห็นไหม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 
พันจะเป็นไปได้
โอ้โหเกือบ
คืนที่น่า
นั่นไงนั่นไง
ขอบคุณเจ้าพา
มีคนมายืนเต้นอยู่ข้างบนภูเขา
ที่ใจคุ้มครอง
เกือบ เกือบ
ให้เดินทางดอนสวัสดิ์สันพา
เกือบแล้วเรา นี่ครับมีคนมายืนเต้นอยู่บนภูเขาอีกแล้ว เอ๊ะ
ว่า
อะไรนะ ไอ้อะไรอะมีเสียงอะ มีเสียงนะครับตอนนี้ไม่ปกติแล้วยาวๆเดี๋ยวก่อนเฮ้ย อะไรอะยายสปีดมาอีกแล้วยายสปีด ยายสปีดครับเนี่ยเดี๋ยวดู โอ้โหยาย โอ้โหยายชน ยายสปีด โอ้โหยายวิ่งชน โอ้โหยายใจเย็นๆครับผมโอ้ยายชนไม่ยั้งจริง แบบนี้ไม่ต้องทำแล้วมั้งรู้แล้วล่ะว่ายายมานะครับยายออกกำลังกายครับผมนี่ดู สุดยอดยายออกกำลังกาย เรียบร้อยครับเรามาเจอยายออกกำลังกายด้วยขอดูหน้ายายหน่อย นี่ครับคนที่วิ่งชนเราเมื่อกี้ใช่ไหม ไม่รู้ยายจะมาหน้าหรือหลังนะครับเดาไม่ถูกเลยหน้า โอ้โหมาจากข้างหน้าแล้วชนด้านหลังดูกระจกหลังโอ้โห โอ้โหยายดูดิวิ่งชนกำแพงวิ่งกำแพงด้วย ข้างหลังไม่มีนะอ้ข้างหน้า ยาย โอ้โหยายข้างหลัง เอ้ยระวังรถระวังรถมองข้างหลังอยู่มาอีกแล้วโอ้ยายวิ่ง ถือว่ายายชนเบานะครับผมอ่ะก็ขับรถลงเหวเลยแล้วกันนะครับมันเป็นการจบอีกแบบนึงนะครับจบแบบ bad ending อะนะ <laughs> โอเคครับเรียบร้อย ขับรถตกครับผม ถอยหลังแล้วถอยไปแล้วเนาะโอเค เมื่อกี้มันมีกี่ช่องอะครับความสำเร็จในด้านการจบอะ
อ่ะพอจะหอมปากหอมคอกันบ้างนะครับเรามาต่อกันที่เรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า เรื่องที่สองนะครับผม
ถอยสิครับรอใครตัดริบบิ้น
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายคนหนึ่งสมมุติว่า
ถอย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 
เขาชื่อคุณเอละกัน คุณเอเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพอุโมงค์มาก
ถอยพี่ ก็เกินไป
ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ถนนร้างอุโมงค์รถไฟเก่าหรือแม้แต่อุโมงค์ใต้ดินที่ไม่มีใครกล้าเข้า
พี่ก็เกินไปให้ผมถอยอย่างนี้
เขาก็จะตามหาและเขาก็จะเดินไปเก็บภาพเสมอ วันหนึ่ง นายเอเนี่ยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับอุโมงค์
มันถอยไม่ได้เมื่อกี้เหมือนมันติดต้นไม้ <laughs> ก็เกินไป โอ้ พี่เล่นให้ถอยอย่างนี้เลยอ่ะโอ้ย
2นะครับผม
ขอดูก่อนเฮ้ยมัน
มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายคนหนึ่ง สมมุติว่า
เราขอไปได้ไหมพี่คิวอยากรู้อ่ะ
เขาชื่อ คุณเอละกัน
คือมันให้เลี้ยวซ้ายนะครับป้ายเขียนอยู่ไว้เลี้ยวซ้าย
คุณเอเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพอุโมงค์มาก ไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ถนนร้าง
เฮ้ย
อุโมงค์รถไฟเก่า หรือแม้แต่อุโมงค์ใต้ดินที่ไม่มี
พี่คิวไม่รู้ เราอยากจะรู้พี่คิวขออนุญาตลองนะ คือเรารู้ไงว่าซีซั่นที่แล้วมีนะครับซีซั่นนี้จะเป็นยังไง เริ่มต้นมันยังเริ่มง่ายครับไม่ยาก รอบที่แล้วเราจะโดนรถสวนมารอบนี้ เหมือนรอบที่แล้วเป๊ะเลยโอเคครับ โอเคครับผิดปกติครับผม เเราผ่านแล้วครับผม เรามาขับรถกันยันเปิดเพลงเปิดเพลง เปิดเพลงหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเพลงเอ้ยหรือจะเปิดวิทยุดี เพลงจะเป็นคนละเพลงกับตอนที่เราเล่นนะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านคุณกำลังอยู่กับผมแก๊ปธนเวศในช่วงเช้าแบบนี้กับรายการแอบบอกออกแบบนะครับ
นี่
รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับงานออกแบบทั่วทุกมุมโลกครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในอุโมงค์ทางรถไฟที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของไทยนะครับ
ใช่ปะ
หลายคนเองอาจจะเคยนั่งรถไฟผ่าน แต่ไม่เคยรู้เรื่องราวของที่นี่มาก่อนเลยครับ
ใช่คนเดิมไหมพี่คิวจำไม่ได้เมื่อกี้กล้าหรือเปล่าครับผมคุณกล้าหรือเปล่า
ชื่อของที่นี่คือ อุโมงค์เขาพลึงครับ
อันนี้คุณแกร็บ
อุโมงค์เขาพลึงจะตั้งอยู่ระหว่างอำเภอเมืองอุตรดิตถ์กับอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ
อ๋อคนละคนกันครับผม พี่กล้าหายน้องบอก
ถ้าใครเคยนั่งรถไฟสายเหนือผ่านบริเวณนี้แล้วสังเกตดีๆ จะเห็นปากอุโมงค์ที่ฝังตัวเงียบๆอยู่กลางขุนเขา ไม่ได้ใหญ่โตโออาแต่มีเสน่ห์แบบเงียบๆ ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่มีอดีตมาอย่างยาวนานครับ
นั่งฟังครับ
อุโมงค์แห่งนี้เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2453 นะครับ จากนั้นก็แล้วเสร็จในปี 2457 รวมเวลาก่อสร้างทั้งหมด 4 ปีครับ อยากให้ทุกคนลองนึกภาพยุคนั้นนะครับ ไม่มีเครื่องจักร ไม่มีแบ็คโฮ ไม่มีหัวเจาะ
เรียบร้อยครับจบไปหนึ่งครั้งแล้วครับผมก็ต้องบอกว่าเรา จบแล้วนะ เราเคลียร์แล้วครับแต่ว่าพวก achievement พวกความสำเร็จต่างๆน่าจะยังไม่ครบนะครับยังขาดอีกเยอะเลย น้องบอกพี่ต้นกล้าหายแล้ว <laughs> เอ้ยก็ผ่านครับผมมา เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูพวกความสำเร็จกันนิดนึง พี่คิวยังเล่นต่อนะคือพี่คิวก็อยากเจอความสำเร็จอื่นๆนะครับผม เรียบร้อยครับ
NaiQueue มาแล้วครับ กดติดตามให้ไวเล่นเกมแบบมีเสียงไม่เล่นคนเดียวแน่ใจใครเหงาเข้ามาดูก็จะยินดีง่ายๆช่องนี้โคตรคูลเพราะมีเธออยู่ข้างกาย NaiQueue มาแล้วจ้าอย่าลืมไลค์และแชร์ทุกคือจัดเต็มมีแต่ความสนุกแน่ๆจะเกมเก่าเกมใหม่ก็เล่นให้สุดทางขอบคุณทุกคนที่มาดูทุกครั้ง